ผมถามว่าสามีคุณพัชรินเนี่ยเป็นตำรวจเหมือนกันถูกต้องไหม
ร้อยตำรวจเอกค่ะร้อยตำรวจเอกค่ะยศผู้กอง
เออนั่นแหละไอ้
ค่ะคุณนะคะคุณจะมาจับคุณมาวันนี้เลยเดี๋ยวฉันรออยู่ที่บ้าน
สา
สพบันโพ
ฉันอยู่ที่บรรพตนครสวรรค์
ไม่ได้ ไม่ได้ไปจับ
ถ้ามาตอนนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภอบรรพตเลยค่ะเดี๋ยวจะโทรบอกสามีให้รอทำเรื่อง
อืมเราไม่ได้ไปจับสา อ่า
ค่ะมาเลยมาเลยตอนนี้เลยค่ะ
ไม่ได้ไปจับ ครับ
คุณจะรอคุณจะมากี่โมง
เราใจเย็นๆเราใจเย็นๆนะ
ใจเย็นไม่ได้ค่ะตอนนี้เสียเวลาคุยกับคนฉันมีงานต้องทำ
สามีเราเนี่ย
ฉันรอ
ลูกฉันจะร้องแล้วค่ะ
สามีคุณเป็น อ่าสามีคุณเนี่ยเป็นตำรวจ
งานก็ต้องทำค่ะตอนนี้ฉันเลี้ยงลูกด้วย
โอ้ยหายใจทางหีหรือไงเนี่ยอีสัตว์ฟังก่อนอีเหี้ย
อ้าวมึงอ้าว อ้าวคุณเป็นตำคุณเป็นตำรวจคุณหวยยังไงคะคุณมาด่าอย่างนี้ไม่ถูกฉันบันทึกเสียงคุณไปแล้วเนี่ยแล้วฉันจะไปฟ้องผัวฉัน
ไอ้ ไอ้หน้าเอียหน้าแตก
แต่คุณพูดไม่จาไม่รู้เรื่องอะนะ
ไอ้หน้าลุงแตกเกิดชาติเจอ
ไม่รู้เรื่องยังไงคะผัวฉันเป็นตำรวจ
คนอื่น เออ
ฉันให้คุณมาเจอได้เลยเนี่ยตำรวจจริงๆคุณน่ะเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า คุณมาเดี๋ยวนี้เลยถ้าคุณเป็นตำรวจจริงคุณมาเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวถ้าผมเป็นตำรวจ